มีเงินอยู่แสนห้าลงทุนอะไรดี สำหรับคนที่มีเงินลงทุนอยู่แสนห้าหมื่นบาท และกำลังพิจารณาว่าจะลงทุนอะไรดี เพื่อให้ผลตอบแทนในระยะยาว หลายคนก็จะมีทางเลือกในการลงทุนหลาย ๆ แบบ อย่างเช่น กองทุนรวม หุ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจขนาดเล็กหรือขายสินค้าออนไลน์ ทองคำหรือทรัพย์สินที่มีค่าอย่างอื่น หรือเอาเงินไปฝากธนาคาร ทรัพย์สินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีการศึกษาหรือเพิ่มพูนทักษะ ถ้าเป็นเงินฝากอาจจะได้แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ หรือถ้าเป็นการลงทุนแบบอื่น อาจจะได้มากกว่านั้น อาจจะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำถ้าลงทุนกับโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้ง solar roof บนหลังคาขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ เราจะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผลตอบแทนนะครับ ค่าไฟที่ลดได้ก็คือประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน หรือปีละ สามหมื่นหกพัน บาท ถ้าผมเอาตัวเลข สามหมื่นหกพัน บาท ไปหารกับมูลค่าการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผลตอบแทนของเรานะครับ จะได้ปีละ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณลงทุนตอนนี้คุณจะได้คืนทุน สี่ ปีกว่าๆไม่เกิน ห้า ปี หลังจากนั้นคุณก็จะมีรายได้ประมาณปีละ สามหมื่นหกพัน บาท ผมถือว่าสูงมากกว่าการลงทุนแบบอื่น ผมแนะนำให้ติดตั้งโซล่าเซลล์เลยนะครับ เพราะตอนนี้ราคามัน down ลงกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วประมาณ สองแสน นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงแสนห้านะครับ ถ้าสนใจก็สามารถ add ไลน์มาที่ แอท Solartech Center นะครับ เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำแล้วก็ออกแบบระบบต่างๆให้เหมาะสมกับคุณมากที่สุดครับ